มาถึงแล้วจ้า สี่ดรุณี ต้อนรับเราด้วยอุณหภูมิ 8 องศา โอ้ย หนาวมาก มือแข็งเลย ตอนนี้แล้วคือคุณลุงที่ขับรถเขาก็เหมือนมาส่งผิดโรงแรมอ่ะ ก็เลยต้องเดินย้อนกลับไปโชคดีมีพี่ที่เป็นคนไทยที่เขามาด้วยกันน่ะ พักโรงแรมเดียวกับเราเลย <laughs> ชะตากรรมเดียวกัน ก็เลยพากันเนี่ยกำลังเดินไปที่โรงแรม ก็มันมีหลายโรงแรมมาก โอเค เดี๋ยวเราเดินไปโรงแรมกันก่อนจ้า หนาว
จากรถที่มาส่งเราผิดนะคะ เราก็เลยต้องหิ้วกระเป๋านะคะ ขึ้นบันไดมานะคะ แล้วก็มีการขึ้นเนินด้วยเนาะ ซึ่งเราไม่ค่อยแนะนำนะคะ ยังไงให้ลองเรียกรถมาส่งที่โรงแรมค่ะ เมื่อเรามาถึงหน้าโรงแรมนะคะ เราก็เข้าไปด้านในโรงแรมนะคะ เพื่อทำการเช็คอินค่ะ ตอนเช็คอินนะคะ เขาก็จะถามเราว่าเราจะทานอาหารที่โรงแรมไหมนะคะ ซึ่งเราเลือกที่จะทานอาหารที่โรงแรมเลยนะคะ แล้วก็มีอาหารให้เราเลือกนะคะ เป็นแบบหม้อไฟหรือว่าเป็นแบบกับข้าวก็มีนะคะ เราก็สามารถที่จะขอเมนูดูได้นะคะ แต่เราเลือกสั่งเป็นหม้อไฟค่ะ บริเวณห้องอาหารก็จะเป็นบริเวณนี้เลยนะคะ ก็เอาไว้กินอาหารเช้าอาหารเย็นนะคะ
มาถึงห้องแล้วค่ะ เราได้ห้อง 205 นะคะ เป็นห้องริม ก็คือมีมุมวิว 2 มุมนะคะ ก็คือมีกระจก 2 ด้าน เป็นกระจกที่เห็นวิวเป็นภูเขาเนาะ 1 ข้างนะคะ แล้วก็เป็นวิวของฝั่งทางด้านตึกตรงข้ามเนี่ย อีก 1 ข้างนะคะ เหมือนกับว่าห้องนี้เนี่ยที่เราได้มันจะเป็นห้อง 3 คนเนาะ เพราะว่าน้ำมี 3 ขวด แล้วก็เตียงเนี่ยมีเหมือนนอน 3 คนอ่ะ เป็นเตียงใหญ่ 1 เตียง แล้วก็เตียงเล็ก 1 เตียง จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราจองแบบไหนมา เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปแบบที่เราจองไว้ให้นะคะ ติ้ง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะคะ ว่าห้องเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อนเลย เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำนะคะ นี่จ้าห้องน้ำ ใช่ น่าจะเป็น 3 คนเนี่ย ทุกอย่างมี 3 อันหมดเลย ผ้าขนหนู ผ้าขนหนู โอ้ อันนี้เหมือนกับ แล้วก็มีแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีอ่าง โซนเปียกโซนแห้งแยกกันนะคะ น้ำร้อนน้ำเย็น โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ แล้วก็มีโต๊ะ 1 อัน มีทีวีใหญ่มาก นะคะ แล้วก็นี่คือเตียงนะ เตียงนะคะ แล้วก็มีปลั๊กให้เราพร้อมเลย นะ เป็น2ปลั๊กแบบนี้นะคะ ปลั๊ก2อัน แล้วก็มีแบบเป็น ตัวสามตาให้เราแยกอีกเนาะ แล้วก็ น่าจะเป็นเตียงปรับอุ่นหรือเปล่า เออ น่าจะใช่ เนี่ย น่าจะปรับอุ่นได้มั้ง ไม่แน่ใจ โอเค แล้วก็อันนี้คือวิวที่เราบอกก็คือจะเป็นวิวของฝั่งตรงข้ามนะคะ นี่ เนาะ ส่วนวิวที่เราอยากเห็นคือวิวนี้เลย
ก็คือ
เย้ นี่นะคะ นะ เหมือนเป็นที่ให้ออกซิเจน ถ้าสมมุติว่าเราแพ้ความสูงเนาะ น่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ เท่าที่เราอ่านมา นี่ หม้อไฟวันนี้จ้า
โอ้
เชีย ชิมกันครับผม เดี๋ยวแกะนี่ก่อน ถามเขาว่าน้ำอันนี้คือน้ำกินหรือน้ำล้าง เขาบอกว่าน้ำกิน ไม่ต้องล้าง เพราะว่าจานชามเนี่ยเขาฆ่าเชื้อมาให้แล้ว อันนี้ต้องต้มก่อนไหม เพราะว่ามันเป็นมันฝรั่ง
ใช่ใช่ลอง
ใส่ไปก่อน อันเนี้ยที่ Hot Pot Man มีที่เป็นก้านอะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ย อันเนี้ย แต่ดีที่มันไม่เป็นหม่าล่า หนูแบบ ไม่ไหวถ้ามันเป็นหม่าล่า
นี่
เขามีอันนี้ให้ด้วย พริกจ้า
ใส่ไปเลย
ร้อน
ใช่ใช่ อยากรู้ว่าพริกใส่ตรงไหน ปกติ
กินอิ่มแล้วจ้า ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนห้องแล้วนะคะ ก็คือทั้งหมดที่เราจ่ายไปอ่ะ มันจะเป็น 174 หยวน คือมันมี 168 ใช่ไหม แล้วก็บวก อีก 6 อ่ะ ไม่รู้บวกอะไร แล้วก็เขาให้อันนี้มา หรือมันจะเป็นค่านี้กันแน่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ให้มาอีก 2 กระป๋อง คนละกระป๋อง เราก็ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่ เราก็ไม่ได้ศึกษาราคามาก่อน อันนี้เราไม่ได้ถามอะเนาะ แต่เหมือนเคยเห็นเวลาที่ดู คลิปรีวิวคนอื่นอะ ราคาแบบถ้าเรากินแบบอย่างเงี้ย กับข้าว 2-3 อย่าง แล้วก็ข้าวอะไรเงี้ย ก็ราคาแบบเกือบเกือบพันเหมือนกันอะ200หยวนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เนี่ยเข้ามาในห้องใช่ปะ พื้นอุ่น แบบตอนเนี้ยนั่งอยู่ที่พื้น คือพื้นอุ่น แบบอุ่น แบบ ก็เดี๋ยววันนี้จะจบที่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าจ้า